จิตดวงนี้มันจะทำหน้าที่อยู่2หน้าที่ด้วยกัน หน้าที่แรกคือจิตของผู้รู้ จิตของผู้รู้ จิตของผู้สังเกตการณ์ เฮ้ย มันรู้ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้น มันเห็น มันรู้แล้วว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แล้วมันจะตามมาด้วยจิตที่ปรุงแต่ง อะไรเกิดขึ้นน่ะ มันรู้อะไร มันเห็นอะไร มันปรุงแต่งไปในทางไหน ยกตัวอย่างเช่น มันปรุงแต่งว่า เฮ้ย มันมีคนมายิ้มให้เรา อ่ะ สมมติมีคนมายิ้มให้ เฮ้ย ยิ้มให้เรา มันอ่อยเราเปล่าวะ เฮ้ย ยิ้มให้เราหวังผลประโยชน์อะไรจากเราหรือเปล่าวะ หรือ เฮ้ย เขายิ้มให้เราอ่ะ เขาอยากเป็นเพื่อนกับเราหรือเปล่าวะ เฮ้ย เขายิ้มให้เราอ่ะ เขาเป็นคนอัธยาศัยดีมากๆเลยนะ เราใช้จิตปรุงแต่งไปในทางที่สร้างสรรค์ หรือในทางที่ไม่สร้างสรรค์ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราใช้จิตปรุงแต่งของเราปรุงแต่งให้กับชีวิตของเราแบบไหนอยู่ เราปรุงแต่งไปในทางที่สร้างสรรค์ หรือปรุงแต่งไปในทางที่ไม่สร้างสรรค์ มันเป็นพลังจิตในการเปลี่ยนชีวิต คุณเข้าใจไหม ถ้าคุณอยากจะใช้พลังจิตในการเปลี่ยนชีวิต หรือเฮ้ยคุณใช้กฎแรงดึงดูดอยู่อะคุณไม่เข้าใจในแก่นของมันจริงๆอะปุ้ยแนะนำให้คุณเรียนคอร์สนี้เลย คอร์สเมื่อฉันคุยกับจิตใต้สำนึก ผลลัพธ์มหัศจรรย์จึงเกิดขึ้น คอร์สนี้ราคา 99 บาทเอง อ่ะ 50 บาทเนี่ย ผู้สอนเขาจะเอาไปทำบุญในแบบที่เขาอยากจะทำ คุณได้บุญด้วย คุณได้ความรู้ด้วย และอีก 49 บาทเนี่ย เป็นค่าโปรโมทของคนที่เฮ้ยมาโปรโมทคอร์ส คุณได้สนับสนุนให้คนคนหนึ่งมีรายได้ด้วย เพราะฉะนั้นคุณได้หลายเด้งมากๆ <laughs> ในการเรียนคอร์สนี้ และราคามันแค่ 99 บาท มันถูกมาก คุณจะตื่นรู้ในเรื่องของพลังจิต พลังจิตใต้สำนึก คุณจะสั่งการจิตของคุณปรุงแต่งให้กับชีวิตของคุณ คุณจะสามารถใช้พลังจิตเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ง่ายๆเลย ใครที่สนใจทักมาที่ LINE ID PARAWEE 253213 แอดมาแล้วทักทิ้งไว้เลย แล้วพบกันในคอร์สค่ะ